หลายอย่างแท้มากมัน
มันเจ็ดดีอยู่มันสิ ขอนแก่นนู่นน่ะ
มาลัดเนี่ยลุง ลุง มาลัดเนี่ย
อ๋อไก่ตีตัวนี้ไหม เออ เฮ้ย เอา
กุญแจมันของมันลัดไปเลย
เจ้าก็คว้างเข้าไป พอจะตัดตั้งนี้ นั่งลงก่อนนี่ เข้าไป เข้าไป คอยปิดประตูไว้ นะ โอ้ ลักไก่ดิ ลักไก่ดิ จับขาไว้
แข็งแข็ง
โอเคไหม
โอเคแล้ว
เอา
ปิดเลย
เอา
แข็งตายแมวแท้
เดี๋ยว โอ้ย เฮ็ดดีๆ ได้ไหม มัดขา เอาเลือดออก มันนี่แหละ
ไม่ มันแข็งคุย เอาบ่
เออ ทุกคนทนไฟ โอ้ มื้อนี้หัวหน้าซอยบ่ซีมาครับ จัดรายการอาหารครับมื้อนี้ เอา ลูกคนพอ อูครับมื้อนี้ อู ตัวมือสังหารมาเองครับ เอาละ พดลกทั้งหลังบ้านพี่ละ โอ้ ว่านี่ ได้มือสังหารมาเอง ซุมื้อนี้บ่มีสนาม เลยกลายมาเป็นอาหาร โอ้ นี่ตัวไอ้จีซ้อนครับ <laughs> เอาไว้ตลอด มันเมียงงแงงเต็มหมดแล้วจิบ่ล่ะครับ มื้อแลงนี่เปิดเบิ่งว่ามีบ่ เดี๋ยวบักม่วงครับ เตรียมต้นเลย บรรยากาศเย็นหน่อย ปล่อยนาง ไก่พู้นนี่เป็นหมู่งัวหมู่ควายครับ พู้นน่ะ เป็นเลี้ยงควายแถวนี้ครับ นี่ก็ไถนาเนี่ยแล้วครับ ไถหุดรอบแรก เออ จัดการไปเลย โอ้ ของแท้ตัวนี้ หัวหน้าซอยบ่ซีมาเอง เรื่องไก่ยกให้เรา
เอา
เอา ลูกคนร้อนๆ เดี๋ยวเอาถือขึ้นมาพี่ เฮ้ย ไปตำเครื่องถ่า
เอาไว้ละตีนได้ไหม
บัว บัว นี่อูไก่ครับ
มันจะเท่ากินเลย นะมันต้นได้ไหมเนี่ย
บัว อูไก่คือเก่าครับ ที่เดิมครับ เนี่ยบรรยากาศ พามาเปลี่ยนธงฮะ
ไม่กับมันลงเพลงพี่ตา
โอเค มาเจอกับหัวหน้าแจ้งซอยพาเซนี่ครับ กำลังเดี๋ยวเจอกันครับผม เดี๋ยวใกล้สุกพุ่นละ
เดี๋ยวให้เขาเสียคน
โอ้
โอ้ยอยู่แฮมซิกเล็กเลย โอ้ตาย
ก็อย่างมันเสียไปตาย แห่งจ้อยแห่งไส้แห่งเก่งนี่เอาถิ่มเลย
เออ
เจ้าลูกกรุงเนาะ
โอ้
เจ้าลูกกรุง
เจ้าลุงกรุงตัวเนี่ย
นี่ครับเสียตัวนี้ก็เอาผมกลับมาแล้วครับ
กระลม
ที่ว่า
กระลม กระลมใส่กระดุมเสียเสียถิ่มสักอันนะ
โอ้เนี่ย
เอาเขาบอกนี่เพียงเนี่ยมันสิรอคนนี้ดี
มันเฉยๆ บอกครับ มันเฉยๆ
เถียงกันนะ
แบบเฉยๆ ครับ เดี๋ยวกูหูยัง
อ่ะ สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
อัน โอทยานในข้าวทิ้งครับ โอทยานที่เรื่องกันตายครับ โอทเบาน้ำเบาพื้นนี้ครับ บัดสงกรานต์แล้ว ห้องผมพอกันนะครับเนาะ เออ ตัวนี้ผมก็มากิน ตุนๆ อยู่นี่ครับ ตุนไก่ครับ อบไก่ใต้น้ำครับ
ไก่ใต้น้ำคือเก่าบ่ติ
ก็อบไก่ใต้น้ำคือเก่าครับ ผมก็ห่างจากผมเจ้าไปได้ดูเลยครับ ผมก็ ถือมือ ถือมือผมก็ไปงานกันครับ
มากินหยังครับวันนี้ วันนี้มากินหยัง
ผมก็กินอบไก่ครับ
โอ้ อูไก่ใต้น้ำเนาะ
ครับ อบไก่นะครับ
ใส่วุ้นเส้นพร้อมครับ
กันห่างเหินกันตัวนึงครับ จากสงกรานต์แล้วครับ ผมก็มีการมีงานอยู่ครับ ส่วนมากผมก็บ่ค่อยอยู่บ้านอยู่ช่องครับ ส่วนมากผมก็ออกจากบ้านตายามเช้าจนฮอดค่ำครับ
ถ้าโดนชนเนี่ย เออ ถ้าโดนแล้ว เออ
ก็ครับเด้อ กินข้าวนำกันครับ
ถือเข้าไป ถือเข้าไป สิไปลำเศร้าไปลำยังเห็นกลัวมายำมังพี่น้องเอ้ย อ่ะ มานี่ แซ่บๆ เหมือนกันครับ ไอ้ไก่อบวุ้นเส้น เอาแซ่บๆ เนี่ยเจ้ากินกับไก่คำ นี่เรียกเอา
พี่น้อง พี่น้อง
กับแกล้ม กับแกล้ม
ผู้สาวบ้านสว่าง ตายจากเขาไปนี่มาเลยครับ เมียผมผู้เดียวนะครับ ผมเลยบ่ได้เขาจะเสียหรอก ผมไม่ใช่ข้านเอาน้ำมัน
เออ ได้บอกมันหลาย
เออ บอกถึงขั้นนั้นหลายครับ บ่ถูก มันบ่มีทางอื่นหมด
มันเปิดเลย เปิดอยู่ว่ามันเจ็บนี่ จะไปเป็นเด็ก
รุ่นแล้ว โอ้แซ่บๆครับนี่ อุไก่มานี่ นะครับพี่น้อง
ได้ปะเสร็จได้ปะ
เออเอาเลยเอาเลย ใส่ด้วยไหม โอ้
เอาที่นะเอาที่นะ
ครับเนี่ย
เอาที่
เอา
โอ้ยเสียงแล้วพอด้วย
ใส่เอา
ไว้ของเสียงนั่น
แซ่บๆครับพี่น้อง ครับคุณครับหัวหน้าแก๊งซอยพาเซ สวัสดีครับ
บ่ขึ้น
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน
เดี๋ยวกินกันก่อนค่อยร้อง
ผมกินข้าวก่อนนะครับเด้อผมจะร้องเสียงร้องเพลงกันสุฟังครับ ผมกำลัง
อยู่นี่
แซ่บๆครับ
ขนม
ครับ
ให้มันกินโชว์ก่อนกินโชว์ก่อนร้องเพลงเด้มันกินนี่ของใส่ข้าว กินโชว์ก่อนกินให้เขาโชว์ก่อนไง
โอ้ยมันไม่ใช่ปัญหาเลยลุงแต่ผมไม่กินเขาฮู้จักผมมาตั้งนานแล้วอันนี้มันตกถึงเมืองนอกเมืองนาแล้ว
คือต้องมันเนาะ
ครับ
จวดจวดจวด เราบ่เอาเรานี่แหละบ่เอาเพิ่นหรอก
มันบอกเรื่องมันบอก
เดี๋ยวเราอยู่เดี๋ยวกินแล้วเดี๋ยว
มันบอกบ่เสียเขาไหมไม่เสียเขา
เสียแล้วเสียแล้วนี่ดิ
เสียแล้ว
เขากินแซ่บเงี้ยงอยู่เนาะแฟนคลับมาหลายแล้วเนาะ จะ เปื่อยอยู่ ไปได้อยู่ คือว่าผ่าน
ว่าเดี๋ยวจะ เราจะซ้ำไม่ใช่อยู่
โอ้ย
ไอ้ไม่เนี่ย
นัวสุดยอดเลยว่ะ นะครับพี่น้อง
เนาะครับ
บ่ได้พ้อครับ ไปหัวหน้าแก๊งโดนแล้วมีหยังก็เว้าไป
เดี๋ยวผมกำลัง ปรึกษาครับเดี๋ยวจ้องพาเซครับจ้อง พาเซคือเอเซเซนะครับ
บ่ต้องดู
กินไปนำกินไปนำโอ้ยเป็นไงแซ่บบ่
หมดตัวนั้นครับ มาเลยครับยิงหอมกันครับ บ่ได้ เขตเมืองใดเขตอำเภอใด มันเพราะว่ามันนี่แหละอยู่
สองห้องอุดรขอนแก่นสารคาม
บ้าน
ร้อยเอ็ด มุกดาหาร
ครับบ้าน
ชัยภูมิ
บ้านหนึ่งเมืองกัน บ้านหนึ่งเมืองกัน
หนองคายอุดรธานีอุบลราชธานี
บอกว่าหัวไหนนั่นก็ไม่กินมันเรื่อง
ผมมักเด้อ
ท่านผอ. ทางจรัญ
โอ้
เจอกัน
แล้วอยู่พุ่น
อยู่บ้านเฮานี่ล่ะเราอยู่นี่นำเฮานี่ล่ะผอ. เจ้าบ่เห็นดิว่าเจ้าอยู่แนะนำจักอยู่
ผู้ใดวะ
มันบ่มีเลย
มันผู้ใดวะ ผอ. นะ
มึงจักเหรอ
บ่แม่นบ่แม่นเขาถามว่าผู้ใดวะ
ไปกับหัวหน้าเอียดดีๆนั่นแหละ
ฮะ
ให้กับหัวหน้าเอียดดีๆแหละ
โอ้วะ รถคันที่ไหน
กันสี่ประตู สีบอลกัน
สีบอลเงิน สี่ประตู
แซ่บๆ ก่อน จะเริ่มถามกัน คุณบอกว่าพี่น้องผม ท่านยังผู้สาวเหรอผม เป็นไงก่อน คือว่ามักผู้สาว เออ ครับเนี่ย แล้วอย่ามักผู้สาวครับ สาวต่างชาติ มันเป็นหยัง เป็นหยัง
มันแม่งเลยดู เพราะผมบ่เทียมหาดอก มันที่ลึกอะ
เอา บ้านครับ ได้ไปแต่งครับ เขาจะเอา 500,000
ยืมก็ได้ครับ
<laughs>
ผู้สาวก็จะ 500,000 ผมยืมก็ได้ครับเด้อ ผู้สาวอะ
เออ
โอ้ แสนเนี่ยพอ
แต่ว่าดาวเดี๋ยวว่าดี
เอาว่า โอ้
เออ
ดูดาวให้มึงมันจะไปเหรอ โอ้
สูงบ่ฟ้า
โอ้ย
ฮะ
เฮ้ยลุง ให้ผมถามแน่ ฟ้ากับดินมัน
บอกครับพี่น้องเพื่อน
มันอยู่ตรงไหนครับ
เจ้าต้องเว้าทางไหนพี่ เออ มันบ่รู้อย่างนำ
โอ้ยแม่เอ้ย
ออกรายการอยู่
อันผมก็คันผิดพลาดแนวใด ผิดพลาดแนวใด มีสิ่งใดสิ่งใด อันผมพลาดแนวใดเนี่ย
ถือไว้ก่อน ถือไว้นำ
ให้ลูกหลานที่เป็น มีแนวเป็นไปเด้อ
เออ สาธุ ถือเอาไปนี่ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เป็นหยังแล้วล่ะ ฮะ ได้มาแล้ว
พ่อใหญ่เอ้ย ลูกหลานเจ้เป็นหยังเด้อ ลูกหลานขออนุโมทนาสาธุ เจ้เป็นหยังเด้อ มีแค่
อายุมั่นขวัญยืน
เออ
อยากมาบอกเรียกผมนี่ครับเด้อ
เออ
บอกมันตาย
อ๋อ ไอ้ซุมบอกคนตายต้องมาบอกเรียกไหม
เออ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ก็มีประการฉะนี้ อ่ะ เดี๋ยวก็ไว้
เราบอกยังวะ บางเขาแรงไหม เราบอกว่า
ครับ แม่นเสียไปนี่หรอก
เราว่าไม่เราหลัง นี่
โอเค ยกก่อน ยกก่อน ค่อยบอก ถึง ค่อยถึง
เอ็นกะลอน ว่าไอ้ดุงอะ
ยกก่อน
โอเค โอ้ย ดุง ยกน้ำผมนี่ครับ
บ่เกี่ยวกับมึงกอกสากมึง กูเนี่ยมึงให้ไหม
ยกไป
มึงคอนไปว่าถึงหัวมึงเนี่ย มึงเกี่ยวกับกูสองคนมึงเหรอ
แม่งแซ่บครับ มากินนะครับเด้อ ครับ อบไก่ใต้น้ำครับ กินนะครับ แซ่บแซ่บครับ แซ่บไปครับ ครับ จากทั่วประเทศครับ มากินนำกันนะครับนะ
ใช่อยู่
ผู้ใดผู้ใดก็ฮู้จักคนที่ว่า
หัวหน้าลมโชย หัวหน้าซอยภาษี หัวหน้าแก๊งซอยภาษีครับ โอเค เอา
ใช่ไหม เฮ้ย คำนวณลงยากเลย
เอนกายลงนอนกอดหมอนเคียงล่าง คิดถึงหน้านวลนางสุดอ้างว้างหัวใจอาวรณ์ หมุนหมอนใบเก่าที่เจ้านั้นเคยหนุนนอน บัดนี้ไม่มีงามงอน เขาจรหนีจำจากไกล จงคืนกลับมาสู่รักเรา พี่นั้นต้องการเพียงเจ้าห้องนอนหมอนเก่า ที่เคยเอนกาย ให้มันเหมือนเดิม เป็นสุดที่รักของชาย ตราบชั่วฟ้าดินมลาย ขาดนางเคียงกาย พี่คงสิ้นลม
สิ้นลม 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 โอเค สิ้นลม โอ้ ขอให้กิน
เอา แซ่บๆ
ขอให้กินมีกับแกล้ม
โอ้ บาดนี้แซ่บๆ ครับ มา
ขอให้มีกับแกล้มนะทิศนะ ขอให้มีกับแกล้มนะทิศนะ
ครับ
ตอนไหน ที่ดึกตอนไหน ดึกตอนไหนเฮาไปได้นะ
มันจะขึ้นมาเลย
อะไร
บอกว่ายังจะมีคุณจะขึ้นมาได้
มา พี่น้องมานำกันเฮา โอ้ย หัวหน้า
ครับ
ซอยพาเซพากิน
ครับ โอ้ย มาเลยครับ ประมาณจะแค่ตรงนี้ 2 ทุ่มนะครับ มากินน้ำข้าวนะครับเด้อ เขตใดก็ตามมา เขตต้องสองห้อง
ว่ามันร้อง มันร้อง
ผู้ใดก็ตามครับ ผู้ใดก็ตามครับ
มันร้องคำเดียว
อันผู้เจ้า
ครับ
ผู้เจ้าพากันกินบุญมาครับ กินบุญลวกผักแคมาครับ พวกผมกิน
นี่
อบไก่น้ำครับ แซ่บ คิดครับ
สุดยอด นุ่มพอดีเลย
แต่มันลองกัน
นี่ครับ